สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดู Lexus สุดหรูหรูจริงพี่ถูกเอาป้ายแดงสี่ล้าน มาดูกันเลยครับ Lexus GS สองห้าศูนย์ Premium Sunroof นะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับผม เครื่องยนต์ สองห้าศูนย์ ฮะ ตัว Sunroof นะฮะ สวย ๆ ไป คันนี้ป้ายแดง ป้ายแดงขาย ห้า ล้านนะฮะ ป้ายแดงขาย ห้า ล้าน เบสคาร์ออโต้ขายแค่ล้านสองเก้าครับ หรูหรามาก ๆ เลย นี่ยังไม่ได้สปาเลยนะ นี่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการสปานะฮะบอกไว้เลยฮะ ถ้าสปาเสร็จนะน้องกล้วยบอกให้หรูกว่านี้ร้อยเท่าฮะ สวยจริงครับ สวยหรูมากเลยฮะ ดูดีมากๆเลย หรูหรามากๆเลยฮะ ดูเลยฮะ ดูเลยฮะ โอ้โห คันนี้หรูจริงๆเลย ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยฮะ คันนี้ป้ายแดงขายห้าล้านนะ ป้ายแดงขายห้าล้านเบสคาร์ออโต้ขายแค่ล้านต้นๆนะฮะ ดูความหรูหรากันเลยฮะ มาดูกันเลย สวยจริงหรูจริงครับคันนี้ ยอมรับเลย สวยมากๆเลยฮะ เท่ดูดีมีสไตล์เลย สวยจริงฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาเข้าไปดูข้างในฮะ มาดูภายในกันเลยฮะ โอ้โห Lexus นี่หรูหราจริงเลยดูฮะ ขนาดกระจกยังมีการปรับไม่รู้กี่ระดับนี่เบาะคนนั่งนะโห คนซ้อนนะฮะ คนผู้โดยสารนะปรับไม่รู้กี่ระดับเลยฮะ ออปชั่นล้นๆเหลือๆเลยฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่ดูดีมากๆเลยดูเลยฮะ สภาพเดิมๆดูดีมากๆเลยนี่ยังไม่ได้สปานะน้องกล้วยบอก ถ้าสปาแล้วใหม่กว่านี้ร้อยเท่าเลยนะ จริงๆฮะ สวยจริงฮะโห Lexus นี่ล้ำจริงฮะ ดูเลยฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่ดูออปชั่นออปชั่นเหลือๆฮะเหลือๆเลย ล้นๆเลยฮะ สวยจริงฮะหรูหรามีระดับมากเลยฮะ กับราคาแค่ล้านต้นนะฮะล้านต้นๆเท่านั้นเอง Lexus GS สองห้าศูนย์ฮะซันรูฟตัวนี้เป็นตัวซันรูฟนะฮะ สวยๆเลยฮะเนี่ยซันรูฟอยู่ข้างบนฮะดูฮะซันรูฟอยู่ข้างบนสวยๆเลย หรูมากดูดีมากๆเลยฮะ ดูดีมากๆเลย ออปชั่นเหลือล้นมากเลยรถระดับนี้นี่ผมยอมรับเลย เดี๋ยวไปดูเลขไมล์ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันครับ มาดูกันเลยครับ คันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยพี่ เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น โลเองพี่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นครับ ลดไป สี่ ล้านบาทนะฮะ เก้าหมื่น โลลดไป สี่ ล้านบาทนะฮะน้องกล้วยบอกเลย ไปดูเครื่องยนต์กันครับ โอ้โห หรูหราราคาดีมากๆเลย ดูเลยฮะ เป็นไงครับพี่ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่นะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆนี่ยังไม่ได้สปานะน้องกล้วยต้องขอโทษด้วยฮะเป็นไงฮะอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้สปาเลยฮะเป็นไงฮะเป็นไงสวยๆไปเป็นไงฮะ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ฮะเงียบเลยเครื่องเงียบๆนิ่งๆดู กล้วยโชว์ทุกคันโชว์ทุกคลิปกล้วยบอกให้ถ้ารถเครื่องยนต์ไม่ดีหลวมนะฮะร้อนๆแบบนี้ควันขึ้นขโมงเลยบริษัทกล้วยเคยมีสักคันไหมเอ่ยเป็นไงฮะ เป็นไงเครื่องยนต์ดีๆถูกกว่าป้ายแดงสี่ล้านโอเคไหมพี่พอจับได้ไหมฮะพอจับต้องได้ไหมฮะ ครับตอนนี้น้องกล้วยก็นั่งอยู่ใน Lexus สุดหรูนะฮะพี่คุณพี่ก็ดูเลยฮะ มีซันรูฟด้วยดูฮะเปิดซันรูฟด้วยเลยฮะโคตรเท่เลยหรูเหลอหรูหราอลังการมากขอโทษด้วยฮะกล้วยบอกให้เลย Lexus นี่ออปชั่นครบๆเลยเหลือๆเลยฮะบอกตรงเลยฮะ กล้วยบอกที่นี่รถดีมีคุณภาพสภาพ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ warranty ฮะกล้วยบอกไว้คำนี้แล้วคำว่า warranty ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะพี่เหมือนคันนี้วิ่งแค่ เก้าหมื่น โลฮะ เก้าหมื่น โลกล้วยบอกเลยก็ใช้งานอีกนานครับพี่กว่าจะซ่อมกว่าจะขับกว่าจะซ่อมกันเรียนกันตามตรงพูดตามตรงเลยทุกอย่างอาจจะเป็นไปตามสภาพแต่คือเรื่องเครื่องยนต์เรื่องการใช้งานกล้วยรับรองครับบริษัทเราเป็นเต็นท์ใหญ่ครับมันมีมาตรฐานเหมือนกล้วยจะบอกทุกคลิปเนี่ยเวลาซื้อรถซื้ออะไรฮะซื้อที่เต็นท์ใหญ่ๆที่เขารองรับที่เขาดูแลแต่ทุกอย่างอยู่ในความเป็นจริงนะฮะน้องกล้วยขอบคุณทุกท่านทุกคลิปนะที่ติดตามดูแลน้องกล้วยถ้าไม่มีคนสนใจไม่มีคนดูน้องกล้วยก็อยู่ไม่ได้ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ